สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานั้นออกแถลงการณ์นะครับว่ากองทัพสหรัฐได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในอิรักและซีเรียเพื่อตอบโต้เหตุการณ์โดรนติดอาวุธโจมตีสถานที่ซึ่งเรียกกันว่าทาวเวอร์ 22 ซึ่งเป็นฐานทัพสหรัฐในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจอร์แดนเมื่อปลายเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมาส่งผลให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตอย่างน้อย 3 รายและมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอย่างน้อย 34 คนและบาดเจ็บสาหัสอีก 8 คนด้วยกันต้องส่งไปรักษาตัวที่ประเทศเยอรมนี ล่าสุดนั้นรัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าขบวนการต่อต้านอิสลามซึ่งเป็นกองกำลังนักรบชีอะห์ในอิรักและมีจุดยืนในการสนับสนุนอิหร่านโดยเฉพาะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็บอกว่าปฏิบัติการตอบโต้ของสหรัฐเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจะดำเนินการต่อไปอีกระยะหนึ่งภายในช่วงเวลาที่เหมาะสมโจไบเดนเน้นย้ำว่าสหรัฐไม่ประสงค์สร้างความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางและไม่ว่าที่อื่นใดบนโลกอย่างไรก็ตามหากถูกโจมตีก่อนสหรัฐไม่ลังเลที่จะตอบโต้ ด้านศูนย์บัญชาการภูมิภาคกลางของกองทัพสหรัฐหรือว่าเซนคอมรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าปฏิบัติการโจมตีเกิดขึ้นกับเป้าหมาย 85 แห่งเชื่อมโยงกับกองกำลังนักรบคุสที่เป็นกองกำลังต่างชาติของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC โดยอากาศยานหลายลำที่ใช้ในปฏิบัติการบินตรงจากสหรัฐไปยังตะวันออกกลางและการโจมตีเป้าหมายทั้งหมดใช้เวลานานประมาณ 30 นาทีส่วนองค์กรสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียหรือว่า SOHR รายงานว่าปฏิบัติการโจมตีของกองทัพสหรัฐส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 18 รายทั้งหมดนั้นเป็นสมาชิกของกองกำลังฝักใฝ่อิหร่านอีกด้านหนึ่งประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีก็กล่าวว่าอิหร่านนั้นไม่เคยเป็นฝ่ายต้องการสงครามอย่างไรก็ตามอิหร่านก็จะไม่ลังเลที่จะตอบโต้อย่างถึงที่สุดเช่นกันหากเผชิญกับการกลั่นแกล้งและข่มขู่ไม่ว่าจากฝ่ายใดก็ตาม อิบราฮิมไรซีก็บอกว่าก่อนหน้านั้นเมื่อสหรัฐกล่าวว่าต้องการเจรจากับอิหร่านอีกฝ่ายแสดงท่าทีมาตรการทางทหารคือหนึ่งในทางเลือกแต่ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐกลับกล่าวหาว่าไม่ต้องการสงครามกับอิหร่านแต่ได้ออกปฏิบัติการทางทหารใส่นักรบของอิหร่านอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ผู้นำอิหร่านกล่าวต่อไปว่ากองทัพของอิหร่านไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อประเทศใดในทางกลับกันหน่วยงานความมั่นคงทุกแห่งของอิหร่านคือหลักประกันด้านความมั่นคงที่ทุกประเทศในภูมิภาคสามารถเชื่อมั่นและไว้วางใจได้ซึ่งผิดกับทางด้านฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เวลานี้ได้ก่อปฏิบัติการโจมตีเนี่ยหลายพื้นที่นะครับทางกองกำลังก็ระบุว่าการโจมตีนั้นมุ่งเป้าไปที่กองกำลังคุสที่เป็นหน่วยจารกรรมและเป็นกองกำลังทหารของทางด้าน IRGC ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการรบแบบกองโจรและการรวบรวมข่าวกรองนอกอิหร่านโดยกองกำลังนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อกองกำลังติดอาวุธพันธมิตรทั่วตะวันออกกลางตั้งแต่เลบานอนไปจนถึงอิรักและตั้งแต่เยเมนไปจนถึงซีเรียกองกำลังดังกล่าวนั้นได้พยายามขับไล่กองกำลังสหรัฐให้ออกจากอิรักนับตั้งแต่การรุกรานของสหรัฐในปี 2003 ที่ผ่านมา สำหรับการโจมตีดังกล่าวนั้นถือเป็นการโจมตีครั้งแรกในการตอบโต้ที่เกิดขึ้นหลายระดับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านกองทัพสหรัฐนั้นถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของตะวันออกกลางหลังจากที่อิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการปิดล้อมฉนวนกาซานี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าหลังจากนี้อิหร่านนั้นจะมีการตอบโต้สหรัฐอย่างไรแต่ปฏิบัติการของสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้นำเอาเครื่องบินรบขึ้นจากพื้นที่ในตะวันออกกลางแต่เป็นการนำเอาเครื่องบินรบนั้นมุ่งตรงจากสหรัฐอเมริกาข้ามมหาสมุทรเข้าโจมตีพื้นที่ในตะวันออกกลางก็ต้องรอดูสัญญาณที่เรียกว่าน่าเป็นห่วงน่ากังวลทีเดียวนะครับกับสถานการณ์สงครามที่อาจจะลุกลามบานปลายหลังจากนี้ครับ